ดูว่าน่าจะแล้ว เนี่ยครับและวิ่งรอบจอเขาดาวครับเอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ เกมที่ระยองสเตเดียมนะครับระยองชุดเก่งครับสีฟ้าจะบุกจากซ้ายไปขวาครับในขณะที่ตราดเองก็อยู่ในชุดสีแดงล้วนครับโอ้เริ่มเกมมาครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของตราดครับอามานุอับดูนันโดครับไปโดนอัดคว่ำลงไปครับ มีการเล่นจังหวะนี้ครับโอ้เสียบอลครับเข้ากลางมาแล้วหน้ากรอบเขตโทษโอ้โหมีโอกาสซัดตรงนี้ครับแล้วซัดจัดโอ้โห ไม่ได้ครับทางชางงูครับโอ้โหโอกาสใกล้เคียงสุดของระยองครับแต่ว่ายิงถากเสาออกไปครับ
ฮานชางวูครับจังหวะนี้บอลมากะจะกดแบบเต็มข้อมันไปติดไซด์โป้งครับบอลมันเลยถากเสาออกไปเยอะพอสมควรครับ
ซัดซอยครับแล้วตกมาที่ริคาโดซานโตสริคาโดซานโตสไหลกลับไปมุสตาฟาเอาซัดซอยโอ้โหครับโอ้มีโอกาสยิงเสาไกลเลยครับแต่ว่าต้องชมกำพลครับปัดออกหลังไปได้ครับ
โอ้ โห อาซัสซอยกดด้วยขวาเต็มๆครับแต่ว่ากำพลบอกแม่ยังเห็นครับ
บอลทุ่มนะครับฝั่งซ้ายครับวิทยาบุญวงศ์ครับ ทุ่มกลับมาสิงห์โชคพลิกสวยเลยครับ สิงห์โชคเข้ากลางไป ตั้งกันใหม่ที่รังสรรค์เปิดไปเป้าหมายอยู่ที่เสาไกลครับเอาซัดซอยตรงนี้มงเคลียร์มาได้ครับธีรติ เสาสองยังเป็นของโจนาธานเฮสปล่อยกับสุพจน์วงหอยเปิดเข้ามายังปกแล้วเก็บด้วยสายกดลูกนี้เรียบร้อยค้รับโอ้โหมงคลทศไกรครับผมจากตราดเอฟซีครับบุกนำระยองแล้วครับ
โอ กำลังคิดว่าเอ๊ะวันนี้เรียกชื่อเขาน้อยเหลือเกินแต่ว่าจังหวะนี้ได้ประตูเลยครับสำหรับมงคลทศไกรครับจังหวะเปิดมานะของทางสุพจน์วงหอยครับจังหวะเก็บจังหวะ 2-3 เนี่ยนะฮะพยายามจะยื้อบุกอยู่แม่แล้วแค้นครับกำพลครับ ดุกองหลังเลยครับจังหวะนี้มงคลครับนักเตะอย่างเขาครับไม่ต้องออกกล้องบ่อยนะฮะ นิโร่ครับ
ดานิโลโลเปสดานิโลไปทางขวาครับเอาละครับมีพื้นที่ครับพิทบูกระชากดวลกับจิรพงษ์แล้วลูกโอ้โหเลยครับโอ้โหเป็น โลกพิทบูครับ เสมอกับเจ้าถิ่นระยองเอฟซีไปแล้วครับ
โอ้โห ลูกนี้ต้องบอกเป็นการประสานงานของเป็น connection ของบราซิเลียนเลยนะฮะเป็นดังดานิโลเนี่ยแตะออกไปทางขวาครับพี่ปูเหมือนจะไม่ผ่านครับแต่สุดท้ายตัดสินใจกดด้วยเท้าขวาแล้วมีฉลับนิดนึงครับพอเข้าประตูไปเป็นประตูเสมอ1-1ครับระยองตีเสมอได้แล้วครับ
ตอนนี้ต้องเช็คก่อนนะครับ
ใช่เหมือนจะมีล้ำหน้านิดนึงครับคุณเจษฎาครับเขาที่ดูลายเมื่อกี้
ผู้ตัดสินกฎชภูมิมีศรีเดชาครับก็ต้องเช็คก่อนครับว่าลายจังหวะที่
ผู้กดดันกรรมการนะฮะผู้ตัดสินบอกว่า VR อย่างนี้แล้วว่ายังไงครับ เป็นประตูครับ หรือเปล่าฮะ เป็นไม่ได้ประตูแล้วครับ
เอาครับระยองเดินหน้ากันต่อครับ ธีรติวันนี้ลุยมันจริงๆนะครับทางซ้ายมียอดรักนาเมืองรักใจตัดหลังสวยเลยครับยอดรักแล้วเปิดเข้ากลางเอาละโผล่ลูกนี้เรียบร้อยครับระยองเสมอ1-1ได้ครับ
อย่า
แล้วเป็นคนเดิมเลยครับดานิโก้พิทบูครับกระทางในทีนึงครับเสมอ1-1ครับ
ท่าเดิมครับพี่ใจเดี๋ยวต้องดูครับดูทางพิทบูว่า จะเหลืออะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยอาตูเบนาเดสนี่ ต้องดูครับนี่ฮะโดนส่งเข้าไป2ประตูในช่วง2นาทีหลังเนี่ยครับทางสุภวัฒน์แต่ยังต้องมีทาง VR อีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันครับ
เนี่ยครับคือเราบอกอยู่แล้วครับว่าการส่งยอดรักนานงรักมาทำให้เกมครอสทางซ้ายของระยองนี่น่ากลัวขึ้นนะครับ
ครับ
โอ้โหแล้วก็ต้องชมจังหวะครอสของ เนี่ยครับยอดรักนานงรักเลยครับถือว่าต้องพัก
จังหวะนี้ระยองมาอีกแล้วข้ามมาตรงนี้เอาบอลลงได้ด้วยพิษปูยิงกดด้วยซ้าย2-1ครับระยองโอ้โหกลับมาจนได้ครับ
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวครับแล้วเปลี่ยนกลับมาครับพิปูหลุดไปที่ขึ้นนำเลยครับระยองเอฟซีครับ
ครับ โอ้โห
โอ้โหดูครับวันนี้ครับกำลังจะเป็นฮีโร่หรือเปล่าครับอาดาทิโซพิทบูครับตอนนี้มี2ประตูครับ
อย่างนี้แฟนคลับระยองก็คึกสิฮะอย่างนี้โอ้โห โหยาวๆครับ
ช่วงทดเจ็บเปิดมาแล้วด้วยครับเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วบอลหล่นมาครับ เขาใหญ่ยังเก็บได้ครับมงคลทศไกรครับ มงคลทางขวาล็อกเข้าซ้ายมงคลเปิดด้วยซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้โหครับดานิโลมงเข้ามาตัดสินว่าไงครับ แล้วก็เป่าหมดเวลาครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ นะ จบเพลงที่สนาม ระยองสเตเดียมนะฮะวันนี้เป็นระยองเก็บ3แต้มแรกได้สำเร็จนะครับ โดนไปก่อนในนาทีที่ 32 นะครับเป็นทางมงคลทศไกรนะครับยิงให้ทางตราดขึ้นนำก่อน1-0ต่อก่อนจะมาโดนทีเด็ดของทางอาดาคิโซพิทบูในนาทีที่ 58 แล้วก็ 80 แซงมาเป็น2-1ระยองเก็บ3แต้มแรกได้เก็บแต้มแรกได้ในการลงเล่นฤดูกาลนี้ในนัดที่ 10 ครับคุณเจษฎาครับ